น้ำส้มคั้นสดน้ำส้มยอดีรสชาติดาวอมหวานอมเปรี้ยวอร่อยชื่นใจวันนี้มาแล้วครับขวดละยี่สิบห้าบาท หกขวดร้อยสี่สิบบาทวันนี้เรามีบริการรับมีดกันด้วยนะครับที่บูธหน้าธนาคารกรุงเทพนะจ๊ะ ถึงพ่อบ้านแม่บ้าน พ่อค้าแม่ขาย ทุกทุกท่านนะครับสนใจนำบริใช้บริการก็ได้เลยครับ บริการกันได้เลยที่หน้าธนาคารกรุงเทพสาขาปราสาทนะครับวันนี้นะครับมีบริการรับมีดมาให้ใช้บริการกันแล้วนะครับรับประกันความคมนะครับที่โกนหนวดได้นะครับ อย่าลืมอย่าพลาดกันเลยนะครับสำหรับคุณพ่อบ้านแม่บ้านนะครับต้องใช้มีดเป็นประจำในการทำครัวนะครับในการทำอาหารนะครับเราก็มีบริการรับมีดนะครับทุกชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นมีดทำครัวนะครับกรรไกรตัดหญ้ากรรไกรตัดผ้านะครับแล้วก็ ขวานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับของมีคมนะครับลองนำมา ติดต่อกันได้ที่หน้าธนาคารกรุงเทพกันเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์เราอยู่บริการท่านตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ รับมีดรับกรรไกรสนใจรับกันได้นะครับ